สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะครับ แล้ววันนี้ผมก็ได้มากับเพื่อนเปานะครับ
สวัสดีครับ ผมเปาเดินสำรวจป่าล่าผีนะครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรนะเพื่อน
ก็วันนี้เราจะเอาข้าวมาให้ลูกผีโพงนะครับผม
ใช่ครับ ใช่
ก็พี่ FC หลาย ๆ ท่านขอมานะครับผม
ใช่ครับ
ให้เอาข้าวกับผ้าห่มมาให้เขานะครับผม
ใช่ แล้วเปาเขาไม่กล้ามาคนเดียวเขาก็เลยชวนผมมาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นเพื่อนครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
จะได้ไม่อันตรายด้วยครับเพราะมันกลางดึกแบบนี้
ใช่ใช่เรามาก็สองคนนี้ก็ยังชั่วหน่อยนะ
ใช่ เพราะว่าผีโพงเนี่ยจะออกหากินตอนกลางคืนนะทุกคน
ก็ ใช่ครับผม
เราก็เลยจะลองไปหาดูกัน
ก็เรายังไม่แน่ใจนะครับ ว่าผีโพงมันมีกี่ตัวนะ
ใช่ว่าจะเจอหรือไม่ด้วยใช่
ไม่มันมีกี่ตัวแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ คือมันมีทั้งลูกมันแล้ว
ใช่ครับทุกคน
ตัวพ่อมันนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใช่พ่อของมันหรือเปล่านะพี่นะ
ใช่ครับ
ก็โอเคครับผม ก็เรามากันสองคนนี่ก็ต้องอันตรายกันหน่อยนะ
ใช่ใช่
ก็ต้องระวังกันหน่อย ก็เพื่อไม่เสียเวลากันครับ
ใช่ครับไปกันเลยครับทุกคน
ก็ โอเคครับผมก็จะไปผมขอละ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่งติดตามนะครับทุกคนไปครับ
ครับผมก็เพื่อ
โอเคครับทุกคนไอ้นี่ก็เป็นบึงผีโพงนะครับทุกคน แล้วผมก็ได้มากับเพื่อนเปานะเพราะผมก็มาครั้งแรกนะครับบึงนี้เพราะมันมีหลายบึงมากเลยทุกคน
กำลังจะเดินเข้าทางบึงผีโพงนะครับผม ก็วันนี้ผมไม่ได้มาแค่คนเดียวนะครับผมได้ชวนเพื่อนเล็กมาด้วยนะ
ใช่ครับ
ก็มาตาม
ทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูบึงเลยนะ
ข้าวมาให้น้องกับข้าว
แต่ไม่รู้ว่าจะเจอ ผีโพงที่
ว่าเราจะ
คนอื่นเขาหากันหรือเปล่าครับ
โอเคครับผม
ดูครับทุกคน
อันนี้ผมก็ได้ถึงบึงผีโพงแล้ว
ตรงข้างล่างมันจะเป็นบึงเลยนะ ผมก็ไม่เคยมานะครับผมมาครั้งแรกเลยครับทุกคน บึงนี้ โอเคครับ โอ้ บรรยากาศน่ากลัวมากเลยครับเพื่อน ทุกคนดูครับ
เป็นไงเล็กเจออะไรบ้างเพื่อน
ไม่เจอเลย มีกลิ่นเน่าว่ะ
กินอะไรวะ
ได้กลิ่นเน่าปะ
เออ กินอะไรวะเพื่อน
ไม่รู้อ่ะมีกลิ่นเน่าอ่ะทุกคน กลิ่นเหม็นเน่าอ่ะครับ กลิ่นออกสาบๆนะครับ ไอ้นี้มันก็จะเป็น ป่าแบบ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าหมดเลยนะครับพี่
ลึกเลยนะข้างในครับ
ฝั่งนี้
ผมไม่กล้ามาคนเดียวเหมือนกันแล้วครับผมก็ ถ้าเป็นผมผมก็ต้องชวนคนมาเยอะๆครับ เพราะมันน่ากลัวด้วยครับทุกคน โอ้ทุกคนครับบึงใหญ่มากเลย แต่เหมือนบึงนี้มันจะแห้งไปแล้วนะเพื่อน มันจะมีน้ำช่วงนิดเดียวนะทุกคน
เออ
มันมีน้ำนิดเดียวแต่บึงนี้มันจะแห้งไปแล้วครับทุกคนดูครับ
เล็กระวังด้วยนะเพื่อน
เนี่ยทุกคน อันนี้รอยตีนแล้วเพื่อน เนี่ยรอยตีนเต็มเลย
กูว่าน่าจะเป็นพวกรอยตีนพวกผีโพงนะกูว่า
ดูดิ
อืม
โอ้ บึงนี้มันก็แห้งลงมาเยอะเลยนะทุกคน ขนาดฝนตกนะทุกคนเนี่ยมันแห้งมากแล้วบึงนี้
แต่ก่อนน้ำเยอะนะเพื่อน
ใช่ครับ
แต่ครั้งแรกแห้งกว่านี้อีกนะแห้งแบบไม่มีน้ำเลยนะ ไอ้นี้ฝนตกแล้วมันก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
โอ้ทุกคนดู เพื่อนว่าเราจะเจอไหม
อืม
ถ้าเจอนี่ก็ดีเลยนะท่านผู้ชมก็จะได้ดูกับเราไปด้วยครับ ผมก็ไม่เคยเจอนะครับ เพราะฝั่งนี้นี่ ผมไม่เคยมาเลยนะ มากี่รอบแล้วเพื่อน
มาหลายรอบแล้วเพื่อน เจอทั้งพ่อทั้งลูกอ่ะ
ใช่ครับทุกคนเป่าเจอทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ แต่เวลาชาวบ้านออกมาหาพวกเห็ดพวกเห็ดพวกสัตว์นี่เขาก็เจอกันนะทุกคน ใช่ไหมเปล่าที่เคยบอกอะ
ใช่ใช่เขาเจอกันบ่อยนะ เอ้ยเล็กเพื่อนเราก็
แล้วช่วงบึงนี้มันจะเหม็นมากเลย
ยังไม่เจอเลย
ช่วงบึงนี้ยังเหม็นเลยนะเพื่อน บึงกว้างมากทุกคน
ไม่แน่ใจนะครับว่าน้องเขาจะ ยังอยู่หรือเปล่านะครับ
ถ้าเราเดินมาแบบนี้จริงๆต้องออกมาแล้วนะแต่ไม่ออกมาครับทุกคน
อืม
ไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนของบึงนะครับ ไปลองไปทางนี้เพื่อน
เล็ก เดี๋ยว
เดินรอบบึงเลย
เราไปนะ เดี๋ยวเรานั่งรอสักพักหนึ่งป่ะ เราลองนั่งรอดู
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะลองปิดไฟนั่งรอดูสักแป๊บนึง
เอาไหม ใช่เอาปะ
ถ้าไม่ได้ยินเสียงอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราก็กลับละ
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเคครับผมเดี๋ยวเรา มานั่งรอกันสักแป๊บหนึ่งนะพี่นะ
ขอ
ก็ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็เดี๋ยวเราก็ต้องกลับกันแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
ก็โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเจอหรือเปล่านะ
โอเคครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้นั่งรอสักพักแล้วนะ
ใช่เราก็ได้นั่งรอไปสักพักหนึ่งแล้วครับก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะเพื่อนนะ
ใช่ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองเดินสำรวจอีกรอบนะครับ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจวนดูรอบบ่อนี้ดูอีกทีหนึ่งนะพี่นะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องกลับแล้วนะเพื่อนนะ
ใช่ ใช่
แล้วผมก็เดี๋ยวเราไปกันแล้วครับ
พอ FC หลายท่านบอกเพื่อนว่าอะไรนะ
บอกว่า ให้เอาข้าวพวกอะไรนะมาให้น้อยได้
ใช่ใช่
ก็ประมาณนั้นแหละโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจดูกันต่อแล้ว
ใช่ครับทุกคน
ไป
โอเคครับไปเลยครับทุกคน
โอเคครับพี่ก็พวกผมก็ได้นั่งรอมันไปสักแป๊บหนึ่งนะพี่นะก็เดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวเราเดินสำรวจเลย
มาเดินสำรวจดูอีกทีหนึ่งนะพี่นะ ถ้าเราไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะเพื่อน ก็มาดูกันนะครับว่าเราจะเดินสำรวจ รอบเนี้ยเจอหรือเปล่านะพี่นะ
ทุกคนนี้ก็จะเป็นบึงเลยนะครับทุกคน บึงนี้น้ำเขียวแล้วก็เหม็นด้วยนะครับทุกคน
เป็นไงบ้าง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเล็กเหรอ
เฮ้ย ใช่เปล่า ทุกคนเหมือนจะเจอนะครับทุกคนดู ดูครับทุกคน
นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่น้องเขาหรือเปล่า
เฮ้ย
ดูพี่สิ
ทุกคน
เขานอนหรอวะเพื่อน
ไม่รู้นะใช่ เฮ้ยแล้วไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย
อืม
เฮ้ยนอนหลับได้ไงวะ เปล่าเอาพวกไปให้เลย ทุกคนเห็นไหมครับ นอนนิ่งด้วยนอนนิ่งไปเลย
อืม
มีชีวิตที่ปะวะ
ไปดิเล็กเข้าไปดูดิไป
ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปใกล้ๆนะ
เล็กระวังหน่อย ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นลูกหรือพ่อนะครับ
ว่า อาจ
ระวังด้วยนะเล็ก
ทุกคนดูทุกคนดู
ระวังนะ มีกี่ตัวก็ไม่แน่ใจนะพี่ เล็ก
เอาเปามึงอยู่ตรงนี้ ถ่ายได้
มานะถือก่อน
เดี๋ยวผมจะเอาข้าวไปให้เลยนะทุกคน เอาไปด้วย
นี่นะครับ เพื่อนเล็กก็กำลังจะ เตรียมข้าวไปให้นะ เตรียมข้าวกับพวกผมนะครับ อันตรายบอกว่าเพื่อน
มึงดูด้วยนะเว้ยว่ามันมีกี่ตัว
ต้องดูรอบๆก่อนนะทุกคน
ไปเลยเข้าไปดูน้องเขาเลย ไปพี่ผมให้น้องเขาดิ เข้าไปเลย นี่นะครับเพื่อนเล็กก็ได้เอาข้าวไปให้แล้วนะครับข้าวกับพวกผมนะ
ทุกคนครับกลิ่นเหม็นมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเขากินอะไรหรือเปล่ากินไก่สดหรือเปล่า แต่เราเอาข้าวมาให้นะ เพราะเขาบอกว่าผีโพงนี่ตอนเช้านี่จะเป็นคนปกตินะทุกคน
ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
แต่พอเราตอนกลางคืนเนี่ยมันดุมากเลยไม่ใช่ ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะเราต้องระวังนะเพราะตอนกลางคืนมันดุร้ายนะ หรือพ่อออกไปหากินวะหรือให้ลูกนอนวะ
กูไม่แน่ใจว่านอนข้างบึงเลยนะเพื่อนนะ ดูดิ
ข้างบึงเลยนะทุกคน ข้างล่างเป็นบึงเลยนะ เนี่ยเป็นบึงน้ำมันเลยนะ ผมก็ถ่ายไปใกล้แค่นี้นะทุกคนเพราะมันกลิ่นมันเหม็นมากครับเราไม่กล้าเข้าไปใกล้อยู่นี้ครับ เอาไงครับเพื่อน
มึงลองให้น้องเขากินข้าวได้ป่ะ
ไม่กล้าเรียกก็ดิ
เนาะ เราก็ไม่แน่ใจเลยนะครับว่ามันมีกี่ตัวเนาะ
ใช่
คือ
หรือ ตัวพ่ออาจจะไปแบบว่าไปออกหากินให้ลูกก็ได้
ไป หากิน ใช่ใช่ใช่
ทุกคน นี่ก็จะรกมากเลยนะแถวเนี้ย แบบนอนข้างๆบึงเลยนะทุกคน
ก็แมลงเยอะมากเลยนะ เล็กเอาไงต่อเพื่อน
ไม่รู้อะ
หรือว่าเรา
หรือเราจะกลับกันเลย
จะกลับเลยวะ
ใช่
เดี๋ยวเขาทำร้ายเรานี่ตอนคืนด้วย
ใช่เดี๋ยวพ่อกลับมาเขาทำร้ายเรา
ใช่ใช่
ดูครับเหมือนเขาจะเริ่มตื่นแล้วนะทุกคน ไปไปไป
โอเคเลยเดี๋ยวเรากลับกันไหม
ไป
ไป โอเคครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราก็ขอตัวกลับแล้วนะครับผม ก็นี่นะครับก็เราได้เอาข้าวกับผ้าห่มมาให้น้องแล้วนะพี่นะ เฮ้ยเหมือนน้องเขาจะตื่นแล้วเปล่าวะ เอ็ก
เอาดิ ไปกลับกันเลย
ไปไปไป
เราลองสำรวจหาดูพ่อเขาอีกสักพักนึง ถ้าเราเจอพ่อที่นี่ก็ดีเลยนะทุกคน จะได้ให้ท่านผู้ชมดูกันได้นะ ไป ผมก็ได้เดินออกมาแล้วนะ ทุกคนดูบึงดิ มันจะมองไม่ค่อยชัดเลยนะทุกคน บึงเนี่ย เดี๋ยวถ้าวันหลังแบบเราว่างๆเราก็จะเอาพวกข้าวพวกอะไรมาให้นะทุกคน
อืม
ไม่ก็ตอนเช้าเราอาจจะเอามาให้ได้ครับ เพราะก็น่าสงสารกันนะ
ใช่ใช่ ใช่ตอนเช้าๆถ้ามาได้มาตอนเช้าดีกว่านะ
ใช่
เราจะได้แบบไม่ต้องกลัวมัน มันจะได้แบบ ไอ้พวกนี้ตอนเช้ามันไม่นี่ไม่ใช่เหรอ
มันเหมือนคนปกติไงเจอเขาพูดมานะครับทุกคน
ใช่ใช่
แต่ถ้าตอนคืนนี้มันจะอันตรายนะแบบเมื่อกี้นี่เรามันก็ไม่ค่อยกล้าไปใกล้นะ
อืม โอเคเลยไปเดี๋ยวเรากลับกันนะ
ใช่เพราะอาจจะเจอตัวพ่อก็ได้ครับเพราะพ่อ
อ่า
ครับทุกคน เราก็จะเดินออกจากป่าเลยนะเพราะ เดินออกไปอีกไกลเลยนะ นี่มันก็จะเป็นป่าเป็นนี้ทุกคน ทุกคนครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนะมันมีคนลุกอะ
ก็
ทุกคน
เล็กผมได้ยิน
อันนี้เป็นต้นไทรนะทุกคน
เสียงเหมือนเด็ก เหมือนน้องคนนั้นลุกขึ้นมาเรียก เลยนะพี่นะ
มันลุกขึ้นมาเรียกพ่อเขาอะนะใช่เพื่อน
เอ๊ะ ใช่ไหมมึงฟังดิ
เออได้ยิน
มึงได้เสียงไหม
เหมือนลุกขึ้นมาเรียกพ่อ
เออ
ไปไปไป เขาคิดว่าเราเอาอาหารเอาพ่อมาให้เขาคิดว่าเป็นพ่อหรือเปล่า
ใช่มีตัวที่น้องหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนทุกคน ลุกขึ้นมากินข้าวอะ ทุกคนดูดิ
เฮ้ย ไปดิเจอไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ย
น้องลุกขึ้นมากินข้าวนะพี่
แต่ว่าหิวมากเลยเนี่ย
หิวมาก ใช่ใช่
ดูดิ
ไอ้ลิก
อะไร
ดูดิน้องเขามันน่าจะหิวมากเลยนะ
เฮ้ย ทุกคนดูดิ ครับ
แล้วพ่อน้องไปไหนวะเนี่ยยังไม่กลับมาเลยเนาะ
ใช่ครับทุกคน
ดูนะครับพี่ พี่ซีดูนะ น้องกินใหญ่เลยนะพี่นะ น้องจับกินใหญ่เลยนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ยังนอนอยู่เลยอันนี้ลุกขึ้นมาเฉยเลย
ใช่ หรือว่าเป็น ตัวน้องเขาน่าจะหิวจัดอะเนาะ
ใช่
ตอนนี้พ่อเขายังไม่กลับมาเลย
ทุกคนดู โห
ดู คุยใหญ่นะ
ทุกคนดูดิ
ก็โอเคเล็ก
เนี่ยทุกคน นั่งกินเลยครับโอ้โหตรงนี้ชันมาก
ชัดเจนเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไอ้เล็กมันไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้อะ
พี่น้องมันไปไหนแล้ววะ มันไปหาพ่อมันบอกว่าเล็ก
ไม่รู้
เฮ้ยระวังนะมึง
ทุกคนดูโอ้โห
พ่อเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันกินเละเลยอะทุกคนดู มันกินได้เนื้อหมูเลยนะ
ดูเละกระจายเลยนะครับผมว่าน้องเขาน่าจะหิวจัดนะน้องเพื่อนนะ
ใช่ ไปเราก็จะทิ้งผ้าห่มไว้แบบนี้เลยนะเพื่อน้องเขากลับมานอนอีกรอบครับทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว วิ่งเข้าไปในป่านู่นเลยนะหายไปแล้วครับเราก็ไม่กล้าตามไปละ
โอเคเล็กเดี๋ยวเรารีบกลับกันดีกว่าไหม
ไปเรารีบกลับกันดีกว่าเพราะมันอันตรายด้วย
ตอนนี้มันเริ่มจะดึกแล้วเดี๋ยวพ่อมันมา
ใช่ อันนี้ก็เวลาประมาณ จะเที่ยงคืนแล้วนะทุกคนพอเรามานี่ก็ประมาณ
โอเคครับผม ก็
ช่วง 3 ทุ่มละอันนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วนะ
เดี๋ยวเราเจอกัน ที่บ้านครับผม
เราก็มากันนานอยู่ครับ
มาเยอะนะ
โอเคครับทุกคน ผมก็ได้เดินออกมาข้างนอกแล้วนะทุกคนดูต้นไม้โคตรสูงเลยครับ
เขาบอกว่าต้นไม้เนี่ยอาถรรพ์นะเว้ยเพื่อน
ใช่ใช่
น่ากลัวมากเลย ต้นเนี่ย เขาบอกว่าเขามาหาปลาเนี่ยเขาเคยได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะตรงแถวๆนี้
ใช่ครับ หลอนมากเลย
เฮ้ยไปเรารีบกลับกันดีกว่าไหมมันดึกแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ โอเคครับทุกคนผมก็ได้ออกมาจากป่าแล้วนะ เพราะว่าเดินมาไกลอยู่ครับทุกคนดูเหงื่อท่วมมากผม
ใช่ผม ใช่เหงื่อท่วมเลยเหนื่อยมากเลยนะผม
ใช่ครับโอเคครับถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เราสองคนกันด้วยนะครับทุกคน
ใช่ผม
โอเคครับเดี๋ยว